เซอร์ไพรซ์มาก แมท ภีรนีย์เปิดตัวแฟนพร้อมสวมแหวนขอแต่งงาน เรียกว่าเป็นข่าวดีเซอร์ไพรส์รับรุ่งอรุณของวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อนางเอกสาวแมท ภีรนีย์ได้โพสต์คลิปนาทีซึ้ง ถูกแฟนหนุ่มหล่อเข้มเซอร์ไพรส์มอบช่อดอกไม้และแหวนเพชร โดยเจ้าตัวนั้นได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า มีรักก็อยากจะมั่นคง ซื้อสามตัวตรงก็อยากจะถูกบ้าง พร้อมทั้งติดแฮชแท็กว่างงเหมือนกันนะ ท่ามกลางคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีของเพื่อนพ้อง พี่น้องร่วมวงการและแฟนๆที่นอกจากจะเซอร์ไพรส์ที่แมทนั้นซุ่มหวานใจตัวจริงเสียงจริงแล้ว ยังเปิดตัวพร้อมข่าวดีอีกด้วย เป็นข่าวดีต้อนรับเดือนมิถุนายนนี้เลยค่ะ ยังไงก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ